สวัสดีครับพบกับผมแชมป์ใน Channel แชมป์ Movie Review วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 บทบาทเด็ดครับของ Scarlett Johansson เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 5 Under the Skin สวยสูบมนุษย์ เรื่องนี้เจ๊แกรับบทเป็นเอเลี่ยนครับ ตัวเรื่องเนี่ยจะกล่าวถึงเอเลี่ยนครับที่เอาหนังมนุษย์มาสวมเพื่อปลอมตัว แล้วก็คอยล่อหลอกให้ผู้ชายมาติดกับ เพื่ออะไร อันนี้ต้องลองไปดูครับผมขอบอกก่อนนะครับ เรื่องนี้จะติดเรทครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะอาร์ตมากๆเลย เป็นหนังประเภทแนวล่ารางวัลนะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาดูกันนะครับ อันดับที่ 4 ครับ The Jungle Book เมาคลีลูกหมาป่า ไม่ต้องตกใจครับ ถ้าเกิดดูจบแล้วไม่เห็นเจ๊แก เพราะหนังเรื่องนี้เจ๊แกแค่พากย์เสียงเฉยๆครับ พากย์เป็นงูใหญ่คาครับ อันดับที่ 3 ลูซี่ สวยพิฆาต เรื่องนี้ครับรับบทเป็นสาวน้อยพลังจิต หนังเนี่ยจะกล่าวถึงนักศึกษาสาวลูซี่ครับที่จับพลัดจับผลูต้องมารับผิดชอบส่งยาแทนแฟน ส่งธรรมดายังพอว่าครับ นี่โดนเอายาไปยัดไว้ในท้องน้อยอีก ซ้ำยังซวยซ้ำซวยซ้อน โดนชกท้องน้อยจนยาแตก จากคนธรรมดาธรรมดาครับ ยาเลยทำให้เจ๊แกเนี่ยสามารถใช้สมองได้ 100% ใครอยากจะเห็นครับว่าถ้ามนุษย์ใช้สมองได้ 100% แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ลองไปดูเรื่องนี้กันครับอันดับที่ 2 ครับมาจากหนังหลายเรื่องเลย Iron Man ครับ Avenger กัปตันอเมริกาครับ เจ๊แกรับบทเป็นอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยชิลครับ นาตาชาโรมานอฟครับ ที่ผันตัวมาอยู่กับทีม Avenger เจ๊แกเนี่ยความลับเยอะมากครับ แนวว่าจะเป็นนักฆ่ามังกรเข้าหน่วยด้วย อันดับที่ 1 ครับ หนังที่กำลังจะเข้าโรง 30 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ Ghost in the Shell หนัง Live Action ที่สร้างมาจากแอนิเมชันเมื่อปี 1995 เรื่องนี้เจ๊แกรับบทเป็นไซบอร์กครับ หนังก็จะกล่าวถึงเมเจอร์ครับที่นำแสดงโดย Scarlett Johansson เนี่ยแหละ เธอเนี่ยเป็นลูกครึ่งครับ ไม่ใช่ครึ่งควบลูกนะครับ เธอถูกช่วยชีวิตไว้ครับ และถูกปรับแต่งให้เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์ เพื่อที่จะคอยป้องกันภัยจากอาชญากรครับ และผู้ก่อการร้าย แต่เรื่องมันไม่ง่ายครับ เธอเนี่ยได้พบว่าตอนที่เธอได้ถูกช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ หนังจะดำเนินไปในทิศทางไหน ต้องไปติดตามชมในโรงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทบาทต่างๆของนักแสดงมากความสามารถ Scarlett Johansson ครับ จริงๆเนี่ยเธอก็ยังจะมีผลงานอีกเยอะนะครับที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนวันนี้สวัสดีครับ